หยุดผมหงอกภายใน1 เดือนกันเถอะไม่ให้ผมหงอกเนี่ยลุกลามต่อไปกว่านี้วิธีการง่ายนิดเดียวสิ่งที่คุณต้องมีก็คือนี่ค่ะสมุนไพรตัวนี้ก็คือเสลดพังพรใช้เสลดพังพรตัวผู้โนะคลิปนี้ยังไม่เคยทำที่ไหนเลยนะเพิ่งจะมาเปิดเผยที่นี่เป็นที่แรกแล้วที่สำคัญสุดๆหยุดผมหงอกได้ดีชะงักเลยวิธีการง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียวนี้ นำเสลดพังพรเนี่ยเนาะนำมาตัดเนาะรวมกิ่งก้านได้หมดแต่ที่สำคัญเลยเนาะเน้นไปที่ใบให้เยอะหน่อยหลังจากนั้นตำค่ะ ในการตำเสลดพังพรเนี่ยก็ตำไม่ยากนะตำไป เมื่อตำไปสักพักหนึ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้คุณต้องดูเนาะที่สำคัญ ตำเช่นว่า ได้ที่แล้วแต่คุณต้องตำให้แรงกว่านี้หน่อยนะ ใส่น้ำไปนิดนึงนี่ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากันเช่นว่านี่ได้แล้วนะ เสลดพังพรเนี่ยถ้าตำยังไม่ละเอียดเนี่ยมันจะมีหนามก็ต้องระวังที่มือเพราะพี่หมอรีบอ่ะก็เลยตำยังไม่ได้ละเอียดดี ก็จะได้น้ำสีเข้มๆอย่างนี้เนาะถ้าคุณตำแหลกๆก็จะได้เข้มมากกว่านี้จะเห็นชัดไม่เอ่ยนี้อย่างนี้ หลังจากนั้นไม่มีหลักการอะไรลูบลงไปตรงไหนผมหงอกคุณลูบลงไปลูบลงไปให้ทั่วๆนะรู้หรือไม่รู้หรือไม่สรรพคุณดีๆของเสลดพังพรเนี่ย สามารถนะ หยุดผมหงอกย้อมผมเนี่ยได้อยู่ได้ทนนาน ไม่แพ้ทองพันชั่งเลยนะ เท่าที่พี่หมอดูมานะ ดีกว่าทองพันชั่งเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะแล้วการใช้เสลดพังพรตัวผู้เนี่ยทำให้ผมหงอกของคุณไม่ลุกลามหรือเป็นมากไปกว่านี้เพราะว่าถ้าคุณใช้เคมีในการโกกย้อมผมบ่อยๆเนี่ยผมของคุณจะงอกหมดทั้งหัวคุณสังเกตกันหรือเปล่าเนี่ยคลิปนี้ก็เลยแนะนำพวกท่านเลยให้มาใช้เสลดพังพรตัวผู้ในการหยุดผมหงอกภายใน1 เดือนกันเถอะนี่ ปัญหาเรื่องสุขภาพนะพูดแล้วพูดอีกนะปัญหาเรื่องสุขภาพนะคุณละเลยไม่ได้นะเพราะอะไรรู้ป่ะ บอกพูดไปก่อนเมื่อทาลงไปแล้วคุณปล่อยไว้เลยปล่อยให้แห้งไปเลยนะปล่อยข้ามคืนไปเลยก็ได้ทิ้งไว้ได้เนี่ยแป๊บเดียวมันก็จะแห้งอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นล้างด้วยน้ำเปล่าออกอย่างเงี้ยทำต่อไปสัก 2-3 ครั้งนะมันจะติดผมได้ดีมากๆเลยปกปิดผมขาวแล้วก็หยุดผมหงอกให้คุณได้ดีมากๆเลยนี่ปัญหาเรื่องสุขภาพนะโดยเฉพาะเรื่องจุกแน่นท้องนะพี่หมอเน้นแล้วเน้นอีกในการจุกแน่นท้องหลายคนก็จะเหนื่อยมั่งเลอมั่งผายลมมั่งเป็นอุปสรรคต่อในการทำงานในชีวิตประจำวันของพวกเราเนาะถ้าท่านมีปัญหาเรื่องนี้ให้นึกถึงเบญพชระเลยพี่หมอก็มีหลายคนให้พี่หมอให้คำแนะนำปรึกษาก็หายได้ดีมากๆที่สำคัญสุดๆข้อดีที่คุณมีที่ปรึกษา 1คุณมีปัญหาอะไรคุณสามารถโทรมาบอกเล่าอาการที่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ให้ฟังนะพี่หมอก็จะได้ให้คำแนะนำแก้ไขปัญหาเบื้องต้นแก่คุณไปนี่คือข้อดีนะประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายหัวใจสุดๆมันอยู่ตรงนี้ มันทำให้คุณหายนี่คือสำคัญที่สุดทำให้คุณหายเนี่ยถ้าคุณมีปัญหาดังกล่าวให้นึกถึงเบญพชระเลยอยู่ในงบประมาณเบ็ดเสร็จตรงนี้อยู่ที่ 6,500 บาทติดต่อเข้ามาไม่ยากไม่ยาก 097 289 4916 เบญพชระค่ะ